ทีนี้นะคะพอถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พระรามเนี่ยก็เลยให้พิเภกตรวจดูว่าฤกษ์งามยามดีในการเดินทัพเนี่ยก็คือเวลาไหน ทีนี้นะคะ หลังจากที่พิเภกเนี่ยคำนวณถี่ถ้วนแล้วก็พบว่าฤกษ์งามยามดีในการเดินทัพของพระรามนั้นก็คือวัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบพี่ไอเดียและรามเกียรติ์ EP ที่ 17 นะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานแสนนานนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับตอนที่ 17 ของเราแล้วนะคะ คือตอนจองถนนสู่ลงกานั่นเองนะคะ เรื่องมันเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ตอนนี้นะคะทัพของพระรามเนี่ยพร้อมที่จะสู้รบแล้ว แต่ด้วยความที่กรุงลงกานั้นตั้งอยู่ตรงเกาะกลางนะคะของทะเลก็ทำให้ไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะคะ ทีนี้พวกทหารลิงทั้งหลายนะคะ ก็ร่วมกันออกความคิดเห็นว่าต้องทำยังไงถึงจะข้ามไปได้นะคะ บางคนก็บอกว่าจะโน้มเอาเขาพระสุเมรุลงมาเป็นสะพานบ้าง บางคนก็บอกว่าจะวิทน้ำให้หมดไปจากทะเลนี้บ้าง หรือบางคนก็มีนะคะ บอกว่าจะขยายกายใหญ่โตแล้วอุ้มทั้งกองทัพเนี่ยใส่มือไปนะคะ แต่แล้วพญาลิงชามพูวราชนะคะหนึ่งในเสนาวานรนะคะ ก็เสนอขึ้นมาว่า ให้จองถนนหรือว่าทำเป็นถนนเนี่ยให้ยาวไปถึงกรุงลงกาเลย เพื่อปรากฏเกียรติแห่งวงตระกูลของพระรามนั่นเองนะคะ ก็คือพอทำเป็นถนนไปแล้วมันก็จะสามารถอยู่ได้นานเท่านานเลยใช่ไหมทีนี้นะคะ พระรามเนี่ยก็เห็นด้วย ก็เลยให้สุครีพเนี่ยนะคะเป็นนายกองใหญ่แล้วทีนี้ก็ให้หนุมานเนี่ยคุมพลวานรเมืองขีดขิน แล้วก็นิลพัฒน์คุมเมืองชมพูนะคะ แล้วทีนี้ก็ผัดกันส่งหินนะคะ เพื่อทิ้งลงในทะเลเป็นรอบๆไป แล้วทีนี้ ด้วยความที่นิลพัฒน์นั้นก็แค้นเคืองหนุมานเรื่องที่ไปลักพาตัวท้าวมหาชมพูตั้งแต่ครั้งก่อนอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีที่จะได้แก้แค้นแล้วนะคะ ก็เลยพอถึง รอบของเมืองชมพูนะคะ ที่จะต้องเป็นฝ่ายขนหินเนี่ยก็เลยเอาหินมาสองก้อนใหญ่ๆพอหนุมานบอกว่าให้เอามาทีละก้อนนะเดี๋ยวรับไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่านิลพัฒน์เนี่ยก็ปล่อยลงไปทั้งหมดเลยหนุมานก็เลยอะไรวะทีนี้ หนุมานนะคะก็เลยเก็บไว้ในใจ พอถึงรอบของเมืองขีดขีนที่เป็นฝ่ายส่งหินนะคะหนุมานก็เลยไปทลายภูเขา แล้วทีนี้ก็เอาหินนะคะ ที่เป็นเศษเล็กๆมาผูกไว้กับเส้นขน พอจะเอาไปให้นิลพัฒน์นิลพัฒน์ก็บอกเหมือนหนุมานว่า ให้ค่อยๆปล่อยลงมานะ เดี๋ยวรับไม่ทัน แต่ว่าหนุมานก็ไม่ฟังใช่ไหมเพราะว่าหนุมานเนี่ย สงสัยแล้วว่า แกปล่อยมาให้ฉัน ฉันก็ต้องปล่อยแก ฉันก็แบบเอาคืนอย่างเงี้ย หนุมานก็เลยสะบัดลงมาเหมือนเป็นกลายเป็นฝนไปเลยนะคะ เพราะว่าผูกไว้กับขนแล้วขนก็ไม่ใช่น้อยๆก็ต้องโปรยลงมาอย่างนี้ นิลพัฒน์ก็เลยแบบรีบรับรีบรับ แต่ว่าก็ด้วยความที่มือสองข้างเต็มก็เลยเอาเท้าไปรับนะคะทำให้หนุมานเนี่ยยิ่งโกรธหนักกว่าเดิม แล้วก็พามด่านิลพัฒน์ว่าเป็นลิงเฉลยนั่นนี่นู่นแล้วก็เข้าต่อสู้กันอย่างบ้าระห่ำใครห้ามก็ไม่ฟังนะคะ สุดท้ายแล้วสุครีพเนี่ยก็ต้องเหาะขึ้นไปแยกออกนะคะ พอเรื่องถึงหูพระราม พระรามก็บอกว่าถ้าไม่ติดก็ต้องทำศึกนะจะฆ่าให้เสียทั้งสองคน แล้วทีนี้นะคะสุครีพก็เลยบอกว่า ช้างตกมันสองตัวเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเป็นช้างตกมันสองตัวเนี่ยอยู่ ด้วยกันไม่ได้หรอกก็ต้อง แยกออกจากกันเขาก็เลยให้นิลพัฒน์นะคะไปคุมเป็นฝ่ายเสบียงแทนส่งเสบียงจากเมืองขิดขินมาที่ทัพนะคะแล้วก็ลงโทษหนุมานด้วยการที่ให้จองถนนเสร็จภายในเวลา7วันหรือ1สัปดาห์นั่นเองไม่อย่างนั้นจะโดนโทษหนักก็คือถึงขั้นตายนะคะ หลังจากที่แยกย้ายกันเสร็จนะคะชมพูวราชนะคะก็ได้เสนอให้ นิลราชนะคะเป็นผู้ทิ้งหินเพราะว่านิลราชเนี่ยนะคะโดนคำสาปของพระฤาษีคาวินนะคะว่าทิ้งอะไรลงน้ำก็ให้อยู่อย่างนั้นนะคะไม่ลอยขึ้นมาอีกเลยให้จมลงไปอยู่อย่างนั้นเลยทีนี้หนุมานก็เลยให้พวกไพร่พลลิงเนี่ยนะคะไปขนหินมาวางไว้แล้วก็ให้ นินราชเนี่ยนะคะเป็นคนทิ้งลงไปนะคะเพียงไม่กี่วันถนนนั้นนะคะก็เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นรำไรแล้วนะคะว่ามีหินอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เหลืออีกแค่ 8,000 วาเท่านั้นเองนะคะหนุมานก็เลยให้พวกไพร่พลลิงเนี่ยพักเหนื่อยกันซะก่อนแต่ว่าในระหว่างที่กำลังพักผ่อนกันอยู่นั้นนะคะถนนที่เคยถมไว้เนี่ยก็หายไปเรื่อยๆนะคะจากที่มีอยู่เท่านี้ก็ค่อยๆหดลงมานะคะทีนี้หนุมานเนี่ยก็เลยสงสัยก็เลยโดดลงไปในน้ำนะคะกระโดดลงไปแล้วพบว่ามีฝูงปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะกำลังมาคาบก้อนหินออกไปนะคะ และทีนี้นะคะหนุมานก็เลยไล่ชักตรีเนี่ยฆ่าปลาทิ้งให้หมดนะคะจากนั้นหนุมานเนี่ยก็ว่ายไปเรื่อยๆจนเจอกับนางปลานะคะหรือว่านางเงือกนั่นเอง หนุมานเนี่ยก็เลยพุ่งเข้าไปจับตัวนางเงือกตัวนั้นไว้นะคะและทีนี้ก็ถามมาว่าเป็นยังไงนางเงือกด้วยความกลัวก็เลยบอกว่าตัวเองอ่ะชื่อสุพรรณมัจฉาเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางปลานั่นเองนะคะแล้วทศกัณฐ์เนี่ยบอกให้มาทำลายถนนทิ้งเพื่อที่ว่าศัตรูเนี่ยจะไม่ได้เข้าไป ต่อสู้ด้วยกันนะคะทีนี้ หนุมานเนี่ยก็เลยขอร้องให้สุพรรณมัจฉาเนี่ยขอบอกฝูงปลานะคะว่าให้คืนหินไปให้เถอะแล้วทีนี้ก็ สุพรรณมัจฉาก็เลยกลัวว่าหนุมานเนี่ยจะฆ่าเพราะว่าหนุมานก็แบบน่ากลัวใช่ไหมล่ะถือตรีอยู่อย่างเงี้ยนะคะสุพรรณมัจฉาก็เลยยอมแล้วก็ให้ฝูงปลาเนี่ยนะคะคาบหินกลับไปไว้ดังเดิมแต่ว่าด้วยความที่สุพรรณมัจฉาเป็นผู้หญิงและหนุมานนะคะก็ตกหลุมรักอีกแล้วนะคะปลิ้งนางสุพรรณมัจฉานะคะและทีนี้ก็ พยายามไป อ้อนวอนเขาขอให้เขารับรักแต่ว่าสุพรรณมัจฉาเนี่ยคิดว่าแบบ นี่เป็นลิงนะแต่นี่เป็นปลาก็ คงไม่ได้หรอกไม่ใช่แบบสายพันธุ์เดียวกันแล้วต่างชาติต่างพันธุ์แต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่หนุมานเนี่ยนะคะมีวาจาที่แบบอันหวานพูดไปพูดมาสุดท้ายก็เลยยอมหนุมานนะคะและทีนี้หลังจากที่ต้องแยกย้ายกับหนุมานเนี่ยนะคะก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยท้องทีนี้พอครบกำหนดคลอดนะคะ สุพรรณมัจฉาก็ได้ไปสำรอกลูกทิ้งไว้ที่ชายหาดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งต่อมานั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยดูนะคะ กลับมาที่ถนนของเราก่อน พอข้ามมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถนนเราก็สามารถเสร็จได้ภายใน 7 วันนั่นเองนะคะเย้ ทีนี้นะคะพอถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พระรามเนี่ยก็เลยให้พี่เพกตรวจดูว่าฤกษ์งามยามดีในการเดินทัพเนี่ยก็คือเวลาไหน ทีนี้นะคะ หลังจากที่พี่เพกเนี่ยคำนวณถี่ถ้วนแล้วก็พบว่าฤกษ์งามยามดีในการเดินทัพของพระรามนั้นก็คือวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ ก็มีทหารคนหนึ่งนะคะเป็นทหารวานรหนึ่งในเสนาวานร18 มงกุฎนะคะ ชื่อว่าชัยยามพวานนะคะ ก็ได้พรจากพระอิศวรว่าให้เป็นผู้ถือธงนำทัพนะคะ ด้วยความที่มีชื่อเนี่ยชื่อนะคะก็คือเป็นที่เกรงกลัวนะคะ แล้วก็ข่มศัตรูได้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดดีอย่างหนึ่งนะคะ ถือเคล็ดอย่างนิดนึง ทีนี้นะคะ พระอินทร์ก็รู้ว่าพระรามเนี่ยกำลังจะเดินทัพแล้ว ก็เลย ประทานเป็นรถส่งนะคะ รถออกศึกนั่นเองนะคะ และทีนี้ก็ให้พระมาตุลีเนี่ยมาเป็นคนขับรถให้นะคะ ทั้งพระรามแล้วก็พระลักษณ์เลยนะคะ ทีนี้พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ กองทัพของพระรามเนี่ยหลังจากที่ได้เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มออกเดินทางนะคะ ระหว่างนั้นพี่เพกก็ให้สัญญาณนะคะ ก็มีเสียง แตรตีกลองนะคะ ประโคมเป็นเพลงออกศึกนะคะ ก็คือบอกสัญญาณว่าฉันกำลังเดินทางไปที่เกาะลังกานะคะ และทีนี้นะคะเหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยก็ลงมาโปรยดอกไม้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับทัพของพระรามในการเดินทางไปต่อสู้กับยักษ์นั่นเองนะคะ และในที่สุดนะคะ กองทัพของพระรามเนี่ยก็เดินทางไปถึง พื้นดินของกรุงลงกาหรือว่าเกาะลังกาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน EP 18 นะคะว่าพระรามเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนต่อแล้วจะทำยังไงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย